สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามา ชมปลาคาร์ฟนะครับที่อยู่ ในบ่อบำบัดน้ำเสีย ที่คลองญวนชวนรักนะครับ ซึ่งเป็น ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นอีกแห่งหนึ่ง สำหรับเป็นที่ท่องเที่ยว แห่งใหม่ของตัวจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ คลองญวนชวนรัก เป็นคลองที่ได้รับการบำบัดน้ำเสีย จนเป็นน้ำที่สะอาดสามารถที่จะนำ ปลามาเลี้ยงได้เลยนะครับนี่ครับ ฝูงปลาคาร์ฟที่มีสีสันหลากหลาย สวยงามมากเลยนะครับอยู่ในคลองญวนชวนรักในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอ้เยอะแยะเลย เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับสำหรับมาชาวนครสวรรค์ที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
มาว่ายมาว่ายมา
เป็นที่ออกกำลังกาย
มากินอาหารแล้ว
เป็นที่เดินเพื่อ สุขภาพในยามเย็นหรือว่าในตอนเช้าๆนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ให้อาหารปลา พาลูกหลานมานั่งชม ปลาคาร์ฟที่สวยๆงามๆโอ้หลากหลาย ตัวเลยนะครับที่เขาเอามาปล่อยในคลองญวนชวนรักนี้นะครับ ที่คลองญวนชวนรักนั้นนะครับเป็นคลองที่อยู่สองฝั่งนะครับที่ ได้ทำเป็น ที่เที่ยวที่พักผ่อนเสร็จแล้วก็จะมี เป็น ทางเดินสามารถที่จะวิ่งออกกำลังกายหรือว่าเดินรอบๆคลองญวนชวนรักนี้เลยนะครับ อยู่ทางด้าน ทั้งสองฝั่งก็จะมีการเลี้ยงปลานะครับ ฝั่งที่เป็นน้ำตกก็จะเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะครับฝั่งที่ อยู่ทางที่เป็นน้ำพุนั้นก็จะมีเลี้ยงปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปลาอื่นหลายๆสายพันธุ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่อยู่ตรงกลางที่เขาเอาปลามาปล่อยนั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลายตัวเหมือนกันนะครับหลายหมื่นตัวที่นำมาเลี้ยงอยู่ในคลองญวนชวนรักนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปลาคาร์ฟนั้นจะเป็นปลาที่มีสีสันที่สวยงามถ้าถ้าเรามองอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะมองเห็นโอ้สีเขาอย่างชัดเจนเด่นชัดเลยนะครับ แหวกว่าย ในน้ำอย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงบริเวณ ที่คลองญวนชวนรักนะครับ ที่อยู่ตรงบริเวณน้ำพุหรือว่าบริเวณที่เป็นน้ำตก เขาก็จะมีแม่ค้าที่มาขายอาหารปลานะครับเราสามารถที่จะ ซื้ออาหารปลาแล้วก็มาให้อาหารด้านล่างนี้ได้แล้วก็ ชมปลาคาร์ฟสวยๆอย่าง ใกล้ชิดเลยนะครับ สามารถที่จะ ให้อาหารแล้วก็ดูความสวยงามเพลิดเพลิน เป็นการพักผ่อนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในช่วงเช้าหรือว่า ในช่วงเย็นๆที่แดดร่มลมตกแล้วนะครับ
โอ้น้ำใสมองเห็นปลาคาร์ฟ ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นประมาณน่าจะประมาณสามเดือนนะครับที่เราได้ถาม แม่ค้าขาย อาหารนะครับเม็ดอาหาร ครับปลาคาร์ฟตัวใหญ่นี้อยู่ที่ คลองญวนชวนรักนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ดูก็เพลินเพลินนะครับตอนเย็น ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ถ้าท่านผู้ชมได้มีเวลาหรือว่าโอกาสนะครับผ่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์ ถ้าท่านผู้ชมที่จะมาชมปลาคาร์ฟหรือว่าจะมาชมน้ำตกที่สวยงามนะครับ ก็สามารถที่ จะแวะมาเที่ยวที่คลองญวนชวนรัก ได้เลยทุกวันเลยนะครับก็จะเห็นปลาคาร์ฟนะครับตัวใหญ่ๆ หลายตัวเลยนะครับ ที่อยู่ทางด้านของ บริเวณที่เป็นน้ำตก ในคลองญวนชวนรักนี้นะครับ โอ้สวยงามมากเลย ใหญ่ๆทั้งนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องไปหาที่ไหนล่ะครับมาที่นี่ก็จะเห็นฝูงปลา เยอะเลยนะครับนี่ครับตัวใหญ่ๆสีสันสวยงาม เราสามารถที่จะให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิดได้เลยนะครับ ดูแล้วแบบ น่าเลี้ยงไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีบ่อปลาไม่มีบริเวณ เราก็สามารถที่จะมาชมได้ที่คลองญวนชวนรักแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวที่พักผ่อนอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่รับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ